ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ครับ เอาละครับเกินแล้วครับเอาจะจอดมาจอดเอาหนีจัดคนดำหนี
โอ้นี่เหรอ
เออ
โอ้ยนี่ลายเว้ยไอ้ยามีไหม
เอาละครับหนีแล้วครับเอามึงจะจอดไม่จอด เฮ้ยหนึ่งจุดเก้าสองพันห้าครับผม
เอาแล้ว เดี๋ยวมันยิงยางไหมแล้วมันยิงยางไหม
เออโอ้ยิงยางละ
ยิงยางฮะ
เออเอาละครับยิงปืนแล้วครับยิงปืนแล้วครับตอนนี้
ยิงยางไหม
อ๋อ
อ๋อยางแตกแล้ว
ยางแตกละ
ยางแตกแล้ว
เออสองข้างแล้ว
ต้องมีแล้วเนี่ย
แค่มือมือนะ
เออ เพราะยางเหลวเนาะ
เออเรียบร้อยเกิดไปโหยเกิดเลยนั่นแหละ เกิดเลยเออประตูเกิดขึ้นแล้วป่ะ
เอาแล้วเรียบร้อยมาได้เออ
โดน โอ้จะลิงอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ให้แบบให้เหยียบจมูก
เออนี่ให้แม่นเลย
เออ
เฮ้ยมาเปิดไฟเลนไป
โอ้คนคนหอนอเข้าแม่รู้ โอ้เหลือแค่เมฆมันปล่อยอยู่อ๋อแฮ่นี่เชื่อไหม
เออ แล้วเออ เป็นในหนองป่ะ
โอ้เหลือแค่เมฆมันปล่อยไว้ให้แก่เกยหอยเนอะ
เนาะอ๋อก็น่าดีวีด้วย
เออโอ้แสบเหม็นมากเบื่อ โอ้มันแบบจอดตกวะ
อ๋ออยู่ว่าเอ็ม ลูกยีวอแปดแน่เดี๋ยวนะ
โอ้
เนี่ย
เออตอนนี้โชนเรียบร้อยแล้วครับ เอาละยิง เอาละเอาละเรียบร้อยเรียบร้อยเอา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  จะหนีครับตอนนี้จะหนีครับจะหนีครับเอายกมือแล้วเอ้ยโดน
โอ้จะหนีวะ เปิดไฟฟ้าเปิดไฟฟ้าแล้ว
โดนโดน
เปิดไฟฟ้าแล้ว
โดน โดนเรียบร้อยครับผม เรียบร้อย
โดนเปิดไฟฟ้าอะไรนะ
เตะแล้วไอ้ท่านเตะเอาละ
โอ้แม่ส่งคนเลยนะมันได้
เออเตะเอาละครับ
โอ้โม่เนี่ยแตกหมดเนี่ยแล้วบาริเออร์บาริเออร์เว้ย
อืม เรียบร้อย เอาละ เรียบร้อยครับผมอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยทิ้งตัวโดน มันให้แหกด่านมานะ
มันมีแยกอะ
อืม
ค่ะสลักจิตดวงจันทร์ก่อนหน้านั้น
จะเปิดละ
ธนารักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน